นิทานเรื่องนี้ชื่อว่าเขื่อนแตก นะครับก็มีหมู่บ้านเก่าแก่หมู่บ้านหนึ่งนะครับมันตั้งอยู่ในพื้นที่ราบลุ่มนะส่วนใหญ่เนาะถ้าเวลาที่เขาหมู่บ้านเนาะก็จะตั้งอยู่ท้ายเขื่อนใช่ไหมจะมีเขื่อนสูงๆใหญ่ๆกั้นไว้นะครับกั้นภูเขาสองลูกแล้วก็ทำเป็นเขื่อนใหญ่ๆปิดไว้นะครับอาจจะอยู่ทางทิศเหนือของหมู่บ้านแห่งนี้นะครับซึ่งเขื่อนเนี่ยมันสร้างมาเพื่อเอาไว้ให้ชาวบ้านนะครับใช้อุปโภคบริโภคหรือทำเกษตรกรรมอะไรกันเนี่ยนะครับมาเป็นร้อยๆปีเลยนะครับหมู่บ้านเนี่ยก็อยู่มา100 กว่าปีแล้วก็เขื่อนเนี่ยก็อยู่กับคู่หมู่บ้านมาเป็นร้อยๆปีเลย นะครับมันก็ตั้งตระหง่านอยู่อย่างเงี้ยนะครับมานานเป็นหลายร้อยปีนะครับแต่วันหนึ่งครับ มันมีข่าวนะครับมันเริ่มมีข่าวรั่วไหลออกมาว่า ข่าวเนี้ยมันมาจากคนที่ดูแลหรือวิศวกรที่ดูแลเขื่อนนะครับมันหลุดออกมาว่าเขื่อนเนี้ยมันมีรอยร้าวขนาดใหญ่ แล้วในรอยร้าวมันเริ่มมีน้ำรั่วไหล นะครับวิศวกรคิดว่า รอยร้าวมันเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วข่าวที่หลุดออกมานะครับ อาจจะมาจากปากหรือคนพูดต่อเขาบอกว่าเขื่อนแห่งเนี้ยมันกำลังจะแตกแล้ว นะครับแล้วถ้ามันแตกมาเนี่ยในหมู่บ้านแห่งเนี้ยทุกคนจะจม น้ำหมดเลยโดนแบบ พัดกระจายหมดเลยนะครับข่าวนี้ก็เริ่มแพร่สะพัดไปในหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านที่อยู่ท้ายเขื่อนนะครับ ก็ยังมีคนอยู่หลายๆกลุ่มครับที่แบบได้รับข่าวสารนี้ไป เนาะมันก็จะแบ่งออกคนหลายๆกลุ่มผมแบ่งออกมาเป็น5กลุ่มแล้วกันนะครับ คนกลุ่มแรกนะก็กลุ่มส่วนใหญ่นะที่อยู่บนในหมู่บ้านเนี้ยนะครับรุ่นปู่รุ่นย่าตายายมานะครับเขาไม่เชื่อ นะครับว่าเขื่อนแห่งเนี้ยมันตั้งมานานเนี่ยนะครับ นานตามบรรพบุรุษของเขามาเป็นร้อยๆปีมันจะแตกได้ยังไงหัวเด็ดตีนขาดไม่เชื่อหรอกมันเป็นข่าวปลอมเลิกโกหกเธอนี่คือคนกลุ่มแรก ส่วนกลุ่มที่2นะครับกลุ่มเนี้ย เป็นพวกไม่ค่อยสนโลกเท่าไหร่นะครับเฉยๆใช้ชีวิตตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับส่วนกลุ่มที่3กลุ่มนี้เริ่มเอะอะเอะอะ ค้นหาความจริง มันมีหลักฐานไหมเราไปศึกษาดูไอ้รอยร้าวมันอยู่ที่ไหน นะคือกลุ่มที่3ส่วนกลุ่มที่4เนี่ยเขาเชื่อ และเขาก็เริ่มเตรียมตัว แล้วเขาเริ่มสะสมเสบียงเตรียมหาเรือเก็บไว้ สิ่งของที่จำเป็นนะครับพร้อมที่จะเคลื่อนย้ายหรือ อพยพอยู่ตลอดเวลา นะครับส่วนกลุ่มสุดท้ายนะน่าจะเป็นกลุ่มที่ทรงอิทธิพลที่สุดในหมู่บ้านนะเป็นกลุ่มที่ร่ำรวยอะไรพวกนี้อยู่แล้วเนาะซึ่งเขาเชื่ออยู่แล้วว่ามันจะเกิดขึ้นจริงเพราะหลักฐานมันมี นะครับเขาได้รับข่าวสารมาแบบชัดเจนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เลยเขาย้ายไปอยู่บนดอยครับ ซึ่งห่างไกลจากเขื่อนแล้วก็เนี้ยเพราะว่าตรงสันเขื่อนมันก็จะมีดอยมีอะไรกลุ่มคนนี้ก็จะไปอยู่ตรงนั้นละพร้อมเสบียงอาหารที่เขาพร้อมอยู่ นะครับ นะครับ จนวันหนึ่งครับ เขื่อนมันก็ได้แตกลงมาจริงๆนะครับหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านจมอยู่ในน้ำนะส่วนที่ชาวบ้านหลายๆคนก็ถูกพัดถล่มนะครับพัดกระจายล้มหายตายจากไปเยอะมากๆและสุดท้ายครับ ก็จะมีเหลือคนอยู่2กลุ่ม ที่เหลือรอดขึ้นมาก็คือกลุ่มที่คนที่เตรียมตัวกับกลุ่มคนที่ เขามีอำนาจอยู่แล้วที่เขาแบบร่ำรวยเขาย้ายไปอยู่บนดอยแล้วอันนี้คือเขาปลอดภัยอยู่แล้ว นะครับ คำถาม ถามว่าถ้าวันนี้ครับ เราเป็นชาวบ้านนะครับอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้แล้วมันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ย เรารู้ข่าวมาแล้ว เราจะเป็นคนกลุ่มไหน เราอาจจะเป็นคนที่ไม่เชื่อหรอกมันจะเขื่อนจะแตกได้ยังไงใช่ไหมมันก็แล้วแต่ว่าสิ่งที่เรารับมาหรือองค์ความรู้หรืออะไรต่างๆนะที่เราโดนปลูกฝังหรือรับมา ส่วนกลุ่มที่สองอาจจะอยู่เฉยๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นมั้งก็เฉยๆทำงานของเราต่อไป ส่วนกลุ่มที่สามกลุ่มเนี้ยก็ มีส่วนรอดเพราะว่าเขาเริ่มค้นหาความจริง แต่ถ้าเขาไม่เจอเขาอาจจะกลับไปเป็นคนแบบอยู่เฉยๆอาจจะเป็นข่าวเท็จก็ได้แต่ถ้าเขาได้ข้อมูลจริงๆเขาจะกลับกลายเป็นกลุ่มคนที่สี่ คือต้องหาเสบียงละต้องเตรียมความพร้อมละต้องหาเรือไว้ละคือถ้ามันเขื่อนมันแตกขึ้นมาจะต้องอพยพยังไงจะต้องหนีเข้าขึ้นดอยยังไง ส่วนกลุ่มสุดท้ายเขารู้อยู่แล้วครับว่าเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นอยู่แล้วเขาเตรียมตัวพร้อมเขาย้ายไปอยู่บนดอยพร้อมอยู่แล้ว นะครับนี่คือคำถามแรกพี่ๆลองพิจารณาดูว่าถ้าเราเป็นชาวบ้านเราจะเป็นคนกลุ่มไหน